พระไตรปิฎกเล่มที่3หน้าที่109ข้อที่165ว่าด้วยปัตตวามีหาบทที่9เรื่องภิกษุหลายรูปข้อที่165ด้วยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกคหบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายออกพรรษาแล้วยับยั้งอยู่ในเขตราชนะพวกโจรเงินทิพย์ร้องออกใจว่าภิกษุทั้งหลายจึงได้ทำแล้วจึงพากันเที่ยววนภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลเรื่องนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าหัวข้อจงอนุญาตให้เก็บจีวรไว้ในละแวกบ้านลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอภิคาถาในข้อเหตุเป็นข้อมูลนั้นในข้อเหตุแรกเกิดนั้นแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุอยู่ในเขตราชนะว่าเหยียบในจีวรผืนใดผืนหนึ่งไว้ในละแวกบ้านได้ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่ในเขตราชนะว่าเหยียบในจีวรผืนใดผืนหนึ่งไว้ในละแวกบ้านได้เหยียบในจีวรผืนใดผืนหนึ่งไว้ในละแวกบ้านเดี๋ยวอยู่ว่าชายาเงินโหคืนจีวรเหล่านั้นหายว่างหยิบหายว่างถูกไฟไว้ว่างถูกอยู่งานว่างภิกษุทั้งหลายมีแต่ผ้าไม่ดีมีแต่จีวรบอนจึงถามกันขึ้นอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายว่าเหตุใดพวกท่านยังมีแต่ผ้าไม่ดีมีแต่จีวรบอนอันแล้วภิกษุเหล่านั้นได้แยกเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุผู้เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ให้ต่อสิกขาต่างก็ว่ากันเพียงโทษอีเยียนโอทนาว่าอย่างไรภิกษุทั้งหลายจึงเหยียบในจีวรผืนใดผืนหนึ่งไว้ในละแวกบ้านเดี๋ยวอยู่ว่าจะอยากเอินโหคืนเล่าแล้วอาทูลเรื่องนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้อประชุมสงฆ์ทรงสอบถามลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในข้อเหตุเป็นข้อมูลนั้นในข้อเหตุแลกเงินนั้นแล้วทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายหากว่าพวกภิกษุเหยียบในจีวรผืนใดผืนหนึ่งไว้ในละแวกบ้านและอยู่ว่าจะอยากเงินโหคืนหญิงหรือภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าหัวข้อโลกอีเยียนพระผู้มีพระภาคเจ้าโลกอีเยียนว่าลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายการอาธรรมว่าพวกภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำอย่างไรภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นจึงได้เหยียบในจีวรผืนใดผืนหนึ่งไว้ในละแวกบ้านเดี๋ยวอยู่ว่าจะอยากเงินโหคืนเล่าการอาธรรมของภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือว่าความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วขอข้อลงบัญญัติสิกขาบทพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นโดยอเนกปริยายอย่างนี้แล้วการโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมากมากความเป็นคนไม่สังโยชน์ความผู้ฮีความเกียจคร้านการคนแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสังโยชน์ความขัดเกลาความงามยากอาการที่การเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยายจงกระทำกับมีคาถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเราอยากบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยสำหรับประโยชน์อีกประการคือเพื่อความละวาอีแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อความชำนาญแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อความบุคคลผู้เมื่อยากหนึ่งเมื่ออยู่ชำนาญแห่งภิกษุผู้มีกินเป็นที่รักหนึ่งเมื่อว่างอาราชาวาอัญญาวังเออในปัจจุบันหนึ่งเมื่องำใหญ่อาชาวาอัญญาวังเออในอนาคตหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเมื่อความตั้งมั่นแห่งพระธรรมหนึ่งเมื่อศึกษาพระวินัยหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายขอแด่พวกเธอจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าอย่างนี้หัวข้อพระบัญญัติข้อที่ 28.9 อนึ่งภิกษุจำพรรษาแล้วจะอยู่ในเกียรติฐานะว่าที่รู้กันว่าเป็นที่น่ารังเกียจมีภัยอย่างพอหน้าตลอดจนถึงวันเพ็ญเดือน 12ว่าวาระอยู่เพิ่งเหยียบจีวรสามผืนผืนใหญ่ผืนหนึ่งไว้อย่าละแวกบ้านได้และปัจจัยอะไรอะไรเมื่อจะอยู่ปราศจากจีวรนั้นอย่าเพิ่งมีแก่ภิกษุนั้นภิกษุนั้นอยู่ปราศจากจีวรอย่างได้หกคืนเป็นอย่างยิ่งการเคยอยู่ปราศจากยิ่งกว่านั้นเปรียบว่าแก่ภิกษุผู้ได้รับสมมุติเป็นที่สังคีว่ายินดีเรื่องภิกษุหลายรูปโยหัวข้อสิกขาบทวิภังค์ข้อที่166บทว่าอนุจำพรรษาแล้วคือภิกษุออกพรรษาแล้วบำเพ็ญเพียร12พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าจงอวันโมนานามีอีหีเป็นที่เยี่ยมที่เยียนแห่งอาอิยาว่าคำว่าเหียนาชาว่าเพียงต้นขอว่าเหียนาชาหีชื่อว่าว่าจะมีระยะไกล500ชั่วธนูเป็นอย่างน้อยที่ชื่อว่าเป็นที่รังเกียจคือในอารามอุปยาระแห่งอารามมีอาคารที่อยู่ที่กินที่ยืนที่นั่งที่นอนของพวกโจรปรากฏอยู่ที่ชื่อว่ามีภัยแก่พ่อหน้าคือในอารามอุปยาระแห่งอารามมีมนุษย์พวกโจรห้าคนทุกมีปรากฏอยู่คำว่าภิกษุ อย่าอยู่ในเสียงาชาว่าความว่ามีส่วนใหญ่ยับยั้งอยู่ในเสียงาชาเห็นว่านั้นบอกว่าอาชาอยู่คือหัวใหญ่อยู่คำว่าจีวรสามผืนเหมือนใหญ่ผืนหนึ่งใหญ่แย่ผ้าสังฆาฏิผ้าอุตราสงหรือผ้าอัจฉรวาโชคำว่าเพิ่งเก็บไว้แก่ละแวกบ้านได้คือเพิ่งเก็บไว้ในโหยอนละคำโดยรอบได้คำว่าและปัจจัยอะไรอะไรเมื่อจะอยู่ปราศจากจีวรนั้นอย่าเพิ่งมีแก่ภิกษุนั้นคือมีเหตุมีกิจจำเป็นคำว่าภิกษุนั้นเพิ่งอยู่ปราศจากจีวรนั้นได้หกคืนเป็นอย่างยิ่งความว่าเพิ่งอยู่ปราศจากได้เพียงหกคืนเป็นอย่างว่าบทว่าเพียงแก่ภิกษุผู้ได้รับสมมติคือยกเว้นภิกษุผู้ได้รับสมมติคำว่าถ้าเธออยู่ปราศจากยิ่งกว่านั้นความว่าเมื่ออรุณที่เย็นขึ้นมาจีวรนั้นเป็นที่สักทีคือเป็นของจับต้องเสียสละแก่สงฆ์คณะหรือบุคคลโยกว่าภิกษุทั้งหลายก็แด่ภิกษุเมืองเสียสละจีวรนั้นอย่างนี้หัวข้อวิธีเสียสละเสียสละแก่สงฆ์ภิกษุรูปนั้นเมื่อเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์อย่าเรียกว่าข้าพเจ้าภิกษุพูดแก่พระเจ้าว่ายังอโยขาวว่ายมมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าจีวรผืนนี้ของข้าพเจ้าอยู่ว่าแล้วอยู่ว่าแล้วเอ่ยหกคืนเป็นของยำยาชาลาเพียงแก่ภิกษุผู้ได้รับสมมุติข้าพเจ้าสละจีวรผืนนี้แก่สงฆ์อันสละแล้วเมืองแสดงอาบัติอันสละแล้วเมืองแสดงอาบัติภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถเมืองรับอาบัติเมืองคืนจีวรยิ่งเสียสละให้ด้วยอย่าอีกอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ของภิกษุผู้มีชื่อนี้เป็นของยำยาชาลาเออสละแล้วแก่สงฆ์เอาความพอพังของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์เมืองให้จีวรผืนนี้แก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้หัวข้ออย่าสละแก่คณะภิกษุรูปนั้นเมืองเข้าไปหาภิกษุหลายรูปห่มผ้าอุตราสงฆ์อย่าเวียงว่าข้าพเจ้าภิกษุผู้แก่พรรษาว่ายังอโยงเท้าว่ายมมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าจีวรผืนนี้ของข้าพเจ้าอยู่วัดแล้วเอ่ยโหเหินเป็นของยำยาชาลาเพียงแก่ภิกษุผู้ได้รับสมมุติข้าพเจ้าสละจีวรผืนนี้แก่ท่านทั้งหลายท่านสละแล้วเมืองแสดงอาบัติภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถเมืองรับอาบัติเมืองคืนจีวรยิ่งเสียสละให้ด้วยอย่าอีกอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าขอโยงฟังข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ของภิกษุผู้มีชื่อนี้เป็นของยำยาชาลาเมื่อสละแล้วแก่ท่านทั้งหลายเอาความพร้อมพรั่งของท่านทั้งหลายเรื่องที่แล้วท่านทั้งหลายเมืองให้จีวรผืนนี้แก่ภิกษุมีชื่อนี้ขอข้ออย่าสละแก่บุคคลภิกษุรูปนั้นเมืองเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่งห่มผ้าอุตราสงฆ์อย่าเรียกว่า ตั้งแต่โยงเท้า วางลงมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านจีวรผืนนี้ของข้าพเจ้าอยู่วัดแล้วเงินหกคืนเพียงของยามยาคาราเพียงแก่ภิกษุเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติข้าพเจ้าจะละจีวรผืนนี้แก่ท่านท่านสละแล้วพึงแสดงอาบัติภิกษุผู้รับเสียสละนั้นพึงรับอาบัติพึงคืนจีวรที่เสียสละให้ด้วยคำว่าข้าพเจ้าให้จีวรผืนนี้แก่ท่านอย่างนี้หัวข้อหัวภาชนียิงขียาปาจิตตีข้อที่161จีวรหกคืนภิกษุสำคัญว่าเกินอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักอีต้องอาบัติปาจิตตีจีวรหกคืนภิกษุสงสัยอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักอีต้องอาบัติปาจิตตีจีวรเกินหกคืนภิกษุสำคัญว่ายังไม่ถึงอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักทีต้องอาบัติปาจิตตีจีวรยังไม่ได้ถอนภิกษุสำคัญว่าถอนแล้วอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักทีต้องอาบัติปาจิตตีจีวรยังไม่ได้สละภิกษุสำคัญว่าสละแล้วอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักทีต้องอาบัติปาจิตตีจีวรยังไม่หายภิกษุสำคัญว่าหายแล้วอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักทีต้องอาบัติปาจิตตีจีวรยังไม่ชิบหายภิกษุสำคัญว่าชิบหายแล้วอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักทีต้องอาบัติปาจิตตีจีวรยังไม่ถูกไฟไหม้ภิกษุสำคัญว่าถูกไฟไหม้แล้วอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักทีต้องอาบัติปาจิตตีจีวรยังไม่ถูกทิ้งไว้ภิกษุสำคัญว่าถูกทิ้งไว้แล้วอยู่ว่าเพียงแก่ภิกษุได้รับสมมุติเพียงที่สักทีต้องอาบัติปาจิตตีหัวข้อทุกโทษจีวรเพียงที่สักทีภิกษุไม่สละบริโภคต้องอาบัติทุกโทษจีวรยังไม่ถึงหกราตรีภิกษุสำคัญว่าเกินต้องอาบัติทุกโทษจีวรยังไม่ถึงหกราตรีภิกษุสงสัยต้องอาบัติทุกโทษหัวข้อและต้องอาบัติจีวรยังไม่ถึงหกราตรีภิกษุสำคัญว่ายังไม่ถึงหกราตรีบริโภคไม่ต้องอาบัติข้ออากาศววันข้อที่168ภิกษุอยู่วัดหกราตรีหนึ่งภิกษุอยู่วัดไม่ถึงหกราตรีหนึ่งภิกษุอยู่วัดหกราตรีแล้วกลับมายังอาวาสสีมาอยู่แล้วหนีไวหนึ่งภิกษุถอนอย่าใหญ่ภายในหกราตรีหนึ่งภิกษุจะละให้ไวหนึ่งจีวรหายหนึ่งจีวรชิบหายหนึ่งจีวรถูกไฟไหม้หนึ่งจีวรถูกทิ้งเอาไว้ หนึ่งภิกษุหรือวิสาขะหนึ่งภิกษุได้รับยมโมหนึ่งภิกษุมีผลญาณีหนึ่งภิกษุอาทิอามิกาหนึ่งไม่ต้องอาบัติแลปัตตวรรคสิกขาบทที่เก้าโยมพอปัตตวรรคที่สามสิกขาบทที่เก้าปัลลกากาสังอาทิทาโวกาสังอาทิทาโวบทว่าเยกากามาเยกาเวียนนหาพยาวอย่างอาหลอไว้แต่กาสังอาทิทาโวนั้นมีวินิจฉัยอย่างออกไปนี้เราบทว่าพุทธวาจาอารัญเยโชมีความว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเมียแห่งอางอนก็อยู่ในว่าเมืองนั้นแห่ภิกษุเหล่านั้นอยู่ยามพรรษาในเยียงาชาไม่แก่มันไม่สามารถแห่งวันใหญ่เพราะเป็นผู้มีจีวรคำข้าเป็นผู้มีจีวรกำเนิดแล้วเมืองช้างกันว่าวันนี้พวกเราหมดกังวลแล้วอยากไปทำอยากว่าทำยังพักกันอยู่ในเยียงาชาว่าบทว่ารักอิงอโลรักอาในเยียพวกยนในเยียหิมยองบทว่าปฏิบัติเย็นมีมีความว่าย่อมลงวนคือมีความไวไปมาในที่นั้นนั้นอยากทำให้ว่าเหี่ยวให้เห็นให้หนีไปก็บทว่าอายุจาระหาเรยี่สิบอีกงในแย่เมื่อเยียไว้ในภายในบ้านพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้เหยียบไว้ในและแวกบ้านเมื่อสังวรจีวรไว้พอถามว่าว่าปัจจัยทั้งหลายเป็นของหายากโดยชอบธรรมหญิงอยู่หญิงอยู่ผู้มีความหักเราไม่อาจเพื่อจะขอจีวรแบ่งอาวางาแก่พระองค์ไม่ทรงห้ามกันอยู่ว่าเพราะมีงานสมควรแก่ภิกษุทั้งหลายแต่คำว่าอุปวาสังโอวาระมีมีวินิจฉัยอย่างออกแบบนี้บทว่าอุปวาสังคือเขาอยู่แล้วมีคำอธิบายว่าเขาอยู่อย่างพรรษาแล้วแท้จริงวันนี้เพิ่งเห็นยิ่งอาทิในคำว่าอุปวาสังนี้อยู่ในคำมีคำว่าอุปสัมวาชังเปลี่ยนนนความว่าเขาถึงฤดูฝนและอยู่แล้วเอาจากพรรษาและปวารณาแล้วและบทว่าอุปวาสังนี้สัมพันธ์ด้วยคำนี้ว่าอาคารุเวโชมีโอเยกาชาเยโชมีหารังโยแปลว่ามีส่วนอยู่ในเยกาชาเหตุว่านั้นทางกล่าวอธิบายไว้อย่างไรท่านกล่าวไว้ว่ามีอยู่เข้าถึงฤดูฝนและอยู่แล้ววงเล็บเขาอยากพรรษาและปวารณาแล้วอย่าอยู่ในเยกาชาว่าที่รู้กันว่าเพียงที่ทางเอียดมีพยาพ่อราเหตุว่านั้นการรองานอาเบียนที่อยู่แห่งความเพียรยันมาอิงอาลังก็อย่างนั้นมาเมื่อปัจจาเมื่อเยี่ยมจีวรกามเหินเมื่อไงเผินหนึ่งไว้ในละแวกบ้านได้อาหนึ่งว่าพี่สุใดเอาจากพรรษาแล้วอยู่วันจนถึงวันเพียรเยียนอาอิงอาย่นมีโสโลกันเป็นผู้อยู่ภายในแห่งพวกภิกษุผู้อยู่ยามพรรษา แล้วจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่ออยากไม่ทรงธรรมอาวิญญาณปัญญาชาที่ต้องลงรังยิ่งนี้แต่แห่งบุคคลผู้หัวเหยียดอาเหยียบจีวรอย่างเดียวในบัวภาชนะจึงตรัสว่าพุทธาวาจารังอย่างนี้ถึงบทว่าพุทธาวาจารังนั้นว่าสัมพันธ์กับความมีว่าภิกษุเมื่ออยู่ในเถียงนาชนะหญิงอยู่ในคำว่าพุทธวาจารังนี้มีใจความอย่างนี้ว่าอยู่ในเถียงนาชนะทั้งหลายของพวกภิกษุผู้อยู่ยาวพรรษาแล้วมีความอธิบายว่าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอยู่ภายในแห่งภิกษุทั้งหลายผู้เห็นบานี้ราชการแห่งว่าข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในวันละกาแห่งอทินนาทานเมื่อความแบ่งอันกับดอกไม้นี้ถ้าว่าว่ามีเครื่องล้อมพึงวัดกับแก่เขาพึงวัดกับแก่เขาเพื่อนแห่งบ้านซึ่งมีเครื่องล้อมและยาจากสถานที่วัดล้อมแห่งบ้านที่ไม่ได้ล้อมไปจนถึงเครื่องล้อมวัดถ้าเป็นวัดที่ไม่ได้ถ้าเป็นวัดที่ไม่ได้ล้อมจากสถานที่ใดเพียงแห่งแรกของทั้งหมดจะเป็นเกียรติชนะก็ดีโรงอาหารก็ดีสถานที่ประชุมปัญญาก็ดีต้นโพก็ดีเกียรติก็ดีถ้าแม้นมีอยู่ห่างไกลจากเถียงนาชนะพึงวัดเอาที่นั้นให้เป็นเขตกำหนดอาจแม้ว่ามีหมู่บ้านอยู่ไกลว่าภิกษุอยู่ที่วัดย่อมได้ยินเสียงของพวกชาวบ้านแต่ไม่อาจจะไปตรงทางได้เพราะมีภูเขาและแม่น้ำเป็นต้นกันอยู่และทางในเป็นทางงามวงอันนี้ของบ้านนั้นอาจเป็นอย่างย่องด้วยทางไปทางเรือก็พึงกำหนดเอาที่500เพื่อทางอยู่จากบ้านด้วยทางนั้นแก่ภิกษุใดมีการหนทางในที่นั้นนั้นเมื่อยังว่างไกลให้ถึงพร้อมด้วยองค์ภิกษุนี้พึงกล่าวว่าผู้เขาเวยผู้นงบทว่ากาบทว่ากาสังอาสัมมาวัจานะแปลว่ารู้กันว่าเป็นที่มีรังเกียจอธิบายว่าเขารู้กันแล้วอย่างนั้นแก่ในบัวภาชนะเมื่อแก่ทรงแสดงการเป็นที่ให้เห็นยาชนะเหล่านั้นเป็นที่รู้กันว่าเป็นที่น่ารังเกียจจึงตรัสคำนี้ที่ว่าอาราเมอารามุปยาเลเป็นต้นเหียงยาชนะที่เป็นไปด้วยภัยแก่พ่อหน้าคือว่ากับว่าอีพยาวงเล็บมีภัยแก่พ่อหน้าอธิบายว่ามีภัยร้ายมีภัยร้ายแรงโยกชมอย่างในบทภาชนะเมื่อทรงแสดงงานเป็นเหตุให้เห็นยาชนะเหล่านั้นเป็นที่มีภัยจำพ่อหน้าจึงตรัสว่าอาราเมอารามูปยาเลเป็นต้นข้อว่าธรรมดาโหยาลาหาเมนิหิเวยามีความว่าเมื่อมีองค์หกเพิ่งเหยียบไว้ในโหยาลาคำยิ่งองค์พ่อใหญ่ในทุกที่สาวภาโดยรอบอย่างเพียงยาชนะในเพียงยาชนะนั้นมีองค์สมบัติกับดอกไม้นี้มีสู้เข้าจากพรรษาในวันเข้าพรรษาและวาวรยาในวันมหาวรยานี้เป็นองค์อันหนึ่งหากภิกษุเข้าจากพรรษาในวันเข้าพรรษาหลังก็ดีมีพรรษาขาดก็ดีย่อมไม่ได้เพื่อจะเหยียบไว้เพียงอย่างที่สองเท่านั้นนี้เป็นองค์ที่สองก็อยากเย็นก็อยากเย็นที่สองไว้ย่อมไม่ได้เพื่อจะเหยียบเป็นเพียงยาชนะที่มาออกเพื่อมาวานอย่างนำ500ชั่วโลเท่านั้นนี้ เป็นองค์ที่สามแก่เกียรติชนะที่มีขนาดย่อนหรือมีอาการเอื้อหาวนไปยกไม่ได้วงเล็บหัวใจเอียไว้ยิงอยู่มีโซเชียลมีชาวาแล้วอาเพื่องอาว่าอยู่ว่าทำเวียนหลายชั้นในเกียรติชนะใหญ่เกียรติชนะนั้นลงมาทงเอาแก่ที่ขาบทนี้แก่มีเพื่อผู้รับที่บวชไว้ไปที่ทางเอื้องโยว่างโยนเอื้องว่างแล้วอามาเพื่อจะอยู่ที่นี้ไม่ใช่ว่าวันเพียงเพียงยาชนะมีความรังเกียจและมีภัยเฉพาะหน้าเท่านั้นหนีเป็นองค์ที่สี่ยิงอยู่มีส่วนอยู่ในเพียงยาชนะไม่มีความรังเกียจไม่มีภัยเฉพาะหน้าแหมบอกว่าเป็นองค์บอกไม่ได้เมื่อจะเหยียบไว้อย่างนี้แหละบอกว่าอัญญาลามีโหสาวัญญามีความว่าเวียนไหวแอโอสาวพิงอาโยโมที่ทรงอนุญาตไว้ในโอโทที่อาหิคาโวขอหาว่ามีพิงอยู่ได้สมมตินั้นใช้จะอยู่ปาทยาเอ่ยของอาอีไปก็ได้ความว่าอุณาอามาหิวังโออามิยวามีความว่าถ้ามีเพียงยาชนะอยู่ทางทิศตะวันออกจากโอยลพามและภิกษุนี้อย่าไปยังทิศตะวันตกหรือไม่อาจจะไปยังเพียงยาชนะให้สาลุงอรุณยิ่งเย็นขึ้นแวะลงสู่แวะแวะรูแวะลงแวะอยู่หามาหีมาพักอยู่ในกาพาหรือในที่แห่งใดแห่งหนึ่งก้าวข่าวข่าวอย่างเดียวแล้วยังเรียกไว้หวนอยู่มีอยู่ผู้ไม่อาจอย่างนั้นมึงยืนอยู่ที่ที่ตนไปแล้วอย่างนั้นแหละปัจจุบันวงเล็บถอนยาเยวรอย่างยังอยู่แต่ฐานอย่างละเอียดเยวรอย่างนี้แหละคำที่เหลืออย่างที่ขาบทนี้อื่นดังนั้นแหละที่ขาบทนี้มีกระหินเป็นพระพุทธานขึ้นทางไงกวายาหนึ่งทางไงวายางมีหนึ่งเป็นอิริยาโยกัญญาวิโมอาอิยังอาปัญญาอิวัชาอายังอัมวันอิอัมมีอิสามมีเวทนาสามอย่างนี้แหละขาตังอา